สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังคลิปทางช่องเจพัดผ้ารวยแล้วก็ช่องเบาเส Channel เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเขามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เจพัดกับเบาเสก็จะพาท่านผู้ชมมาจุดธูปเสี่ยงทายขอตัวเลขเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะค่ะ เป็นวันพระ เป็นวันบ้านเฮาเรียกว่าบุญเขาประดับดินเนาะค่ะเนาะก็เลยได้มา อยู่สถานที่เป็นวัดป่าแถวบ้านเจพัดเนาะค่ะเนาะเป็นวัดป่าเนาะค่ะเนาะซึ่งให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นสระน้ำเนาะค่ะฟังผุนฟัง ที่ อยู่ทางผุนเนาะค่ะ จะมีองค์พญานาค องค์ใหญ่อยู่ฟังผุนแต่ว่ามองไม่เห็นเนาะค่ะนอกจากเป็นป่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดกะคลิปต่อไปเจพัดก็จะ พามาเบิงเนาะค่ะเนาะเฮามาเบิงบรรยากาศเนาะค่ะ เจมื้อนี้เจพัดจะมาจุดธูปขอ เจพัดเคยมาขอจุดนี้เด้อค่ะ เคยมาขออยู่พระพุทธรูปตรงตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะจะเห็นเนาะค่ะพระพุทธรูปใหญ่ใต้ต้นโพต้นโพกับบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเจพัดเคยมาขอโชค เจพัดถูกนะคะ เจพัดถูกหวยนะคะ ตัวนั้น ถูกหลายแสนเลยงวดนั้น ที่เจพัดมาขอพรจากเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะให้เบิ่งเนาะค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะ วัดป่าตรงนั้นจะเป็น อันนี้บ่าวเซเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะสร้างเอราวัณ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะสร้างเอราวัณในท่านผู้ชมทุกท่านขอพรเนาะค่ะเจพัดจะให้เบิ่งบรรยากาศความงามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สถานที่ตรงนี้เนาะค่ะ เป็นวัดป่าสิอ่าเทพทรงธรรมเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง เจพัด ความเชื่อเนาะค่ะเนาะของเจพัดนี่เจพัดศรัทธาสถานที่ตรงนี้หลายค่ะ คิดว่ามาเจพัดมาขอโชคจากเพิ่นนี่ได้ตลอดเด้อค่ะ มาขอโชคตรงนี้เนาะค่ะเนาะ จะจะได้ตลอดเพิ่นจะให้ถูกตลอดเนาะค่ะมื้อนี้เจพัดเลยว่า จะมาขอโชค บางที่เจพัดมาขอตรงนี้แล้ว อุ้ยบอกมากกับขนหัวลุกด้วยค่ะท่านผู้ชม ขนหัวขนคิงลุกพอมาถึงตรงนี้ เจพัดมาขอ บางที่เจพัดก็ไปฝัน ไปฝัน ฝันว่าได้เลขตัวใดจังเสีย เพิ่นบางที่เพิ่นก็จะไปบอกในฝันเนาะค่ะ แต่บางที่ เฮาก็จุดธูปตัวเลขตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจพัดจะให้พาไปเบิ่งตรงพระพุทธรูปใหญ่ อันนี้เป็น นี่เนาะค่ะเนาะ ทางเพิ่นมาสร้างไว้เนาะค่ะ ตรงนั้น นี่เนาะค่ะเนาะ มากราบขอพรขอโชคขอลาภเนาะค่ะ สถานที่เป็นวัดป่าเนาะค่ะเนาะ วัดป่าเทพทรงธรรมเนาะค่ะเนาะ เจพัดกับศรัทธาหลายนะคะ สถานที่ตรงนี้ เคยมีโชคมีลาภนำตลอดเนาะค่ะบ่ได้มาขอเพิ่นหลายเดือนแล้ว งวดนี้ต้องขอเนาะค่ะเนาะนี่เป็นป่ารอบข้างเด้อค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ นี่ ตรงนี้ล่ะ ที่เจพัดว่านี่เป็นลานหินเนาะค่ะเนาะเป็นลานหินนี่ เพิ่นเอาปูพญานาคมาไว้นี่นะ
แต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับเนาะมาครั้งหนึ่งก็มี
นี่ต้นต้นโพเด้อค่ะ ต้นโพนี่เกิดขึ้นมาเนาะค่ะ ซึ่งต้นโพต้นนี้กะท่านในใหญ่แต่ว่ากะสวยงามเนาะค่ะ เป็นเป็นภูมิดีดี เป็นต้นงามงามนี่เนาะค่ะพระพุทธรูปใหญ่นี่เนาะค่ะนี่ เดี๋ยวเจพัดจะไปจุดธูปเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ก็จะให้เจพัดนะครับเพิ่นเป็นคนจุดธูปนะครับขอพรนะครับเพราะว่าเจพัดเพิ่นเพิ่นขอแม่นนะครับเนาะ
นี่เนาะค่ะ แมน เจพัดกะ
เจพัดนะครับ
เวลามีโชคมีลาภเจพัดกะมา
จะให้เจพัดเพิ่น
เทศบุญสางน้ำเพิ่นตลอดเนาะค่ะสำหรับ
ที่นะครับตรงโน้นนะครับตรง
ค่ะตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ท่านผู้ชม
จุดหนึ่งนะครับเนาะ
ตั้งจิตตั้งใจขอเด้อค่ะ ตรงนี้แหละสถานที่ตรงนี้แหละที่ว่าขอโชคใดเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะล่อนะครับล่อเจพัดเป็นจุดธูปนะครับล่อครับตอนนี้เจพัดเพิ่นก็ได้ตั้งภาวนาจิตนะครับ ขอพรนะครับ กับปูนะครับ เดี๋ยวเราก็รอก่อนนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็เป็นต้นโพธิ์นะครับต้นโพคุ้มนะครับ ปกคุ้มนะครับพาใหญ่นะครับ จุดนี้นะครับนะครับเจพัดเพิ่นกำลังจุดนะครับส่วนใหญ่นะครับ เพิ่นก็จะมาจุดขอพรนี่นะครับเพิ่นพุ่มจุดนี้นะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ อยู่หลังวัดนี่ครับ เพิ่นให้นะครับ เพิ่นมาขอเพิ่นก็ได้ไปนะครับนะครับ จุดนี้นะครับ แต่ว่าแอดกับบริมาถ่ายทำจักเทียกับมาขอเฮือนครับงวดนั้นแอดกระเทกนะครับเอามาขอนะครับอยู่นี่นะครับนี่เจพัดเพิ่นจุดธูปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะจุดธูปเสียงไทายนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นเพิ่นก็มีนะครับ มีนั่นนะครับแอดกับบลูว่าเพิ่นเอิ่นหยังนะครับเนาะ ครับตอนนี้แอด กะห้องว่าเจพัดนะครับเพิ่นจุดธูปเสียงไทายนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว
ขอเพิ่น
นะครับ
ตะกี้ตะกี้มาขอแต่ว่าเฮาบ่ได้ทายถ้ำ
ครับ
มาขอเพิ่น
ครับบ่ได้ถ่ายถ้ำนะครับบ่ได้นะครับ
ตะกี้มาขอแต่ว่าบ่ได้ทายถ้ำปรากฏว่า
มางวันนี้ก็มา ขอแล้วก็มาขอถ่ายถ้ำน้ำนะครับ
ได้โชคเด้อค่ะ มาขอทายถ้ำน้ำงวดนี้
ครับ
มีโชคมีลาภงวดนั้นถือหลายอยู่
ครับ
งวดนี้เฮากัดมาเพิงบุญบารมี
จังหน่อยเดี๋ยวเฮาก็จะมาเบิ่งนะครับเนาะมาเบิ่งว่าธูปเสียงไทายเฮาตัวใดนะครับเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่ง
เพิงบุญบารมีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยเฮากัดล่อถาเลขถูกเนาะค่ะเนาะ ว่าถูกเฮาจะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ให้ชมบรรยากาศ เนาะค่ะเนาะ เจพัดกะ นี่เนาะค่ะ อุ้ยขอวังหัน คนหัวลูกบักคัก เพิ่นสิใหายอยู่ดอกอู้ค่ะ เจพัดจอดรถไปพูน อย่างมากเนาะค่ะเนาะ อันตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัดป่านะคะเนาะ ฝากสระน้ำไปทางพุ่นอ่ะ จะเป็นเอ่อ จะเป็นแบบศาลาเป็น องค์ปู่พญานาคองค์ใหญ่เนาะค่ะอยู่ฝั่งพุ่นแล้วก็เป็นศาลาเป็น อ่า สถานที่ที่พระสงฆ์เพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะตรงฝั่งพูนไกลเติบเนาะค่ะเนาะ จะมีสระน้ำใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะก็เชื่อกันว่ามีพญานาคเนาะค่ะ สมัยตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะค่ะ สมัยตอนเป็นเด็กหน่อยเจพัดจะเล่าให้ฟัง ตรงนี้เนาะค่ะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศเบ้าซีไปพุ่นละ สมัยเป็นเด็กหน่อยนะสระน้ำตรงเนี้ย เจพัดมา เคยมาเล่นน้ำเนาะค่ะสมัยตะกี้จะมาเล่นน้ำกันเป็นประจำ สระน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ จะมาเล่นน้ำกันเป็นประจำเราเจพัดเคยจมน้ำเด้ แบบตอนนั้นเป็นเด็กเป็นเด็กตัวเล็ก บัดที่นี่อัน ผู้ใหญ่เขาเจ้า ผู้ใหญ่น่ะญาติพี่สาวน่ะเพิ่นยืน เพิ่นยืนอยู่ เจพัดก็มันก็เพียงข้อเพิ่น เจพัดก็นึกว่า เจ้าของน่ะสิเพียงข้อแต่เจ้าของน่ะตัวน้อย ก็เห็นเพิ่นโดดลงกระโดดลงไปถ่วมเลย อุ้ยเพิ่นพากันงุ้มหาเจพัดพากันยกกีตะแลขึ้นโอ้ยเจพัดนึกว่าจะบ่รอดแล้วนะคะตรงนี้ จำพันได้ลืมจักเถื่ออยู่สระน้ำตรงนี้เนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นปูยาเพิ่นซอยไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็ กับบ่กล้าเล่นอีกจักเถื่อหลังจากมือนั้นเป็นต้นมา สำหรับน้ำลึกเนาะค่ะเป็น สระน้ำ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นช้าง ช้างเอราวัณนะคะ ตรงนี้ บ่าวสีเพิ่นสะอ้อนสะอ้อน เพิ่นว่าป้าดเพิ่นคือเฮ็ดอันนี้แต่ว่าสั่นเพิ่นน่ะ เนาะค่ะตรงนี้ ดูท้องฟ้าเด้อค่ะงามงามอันนี้ตอนย่ำแรง รู้สึกว่าจะเห็นเป็นเลขบ่ค่ะ ขีดฝาไหมเป็นเลขไหมคล้ายๆเป็นเลขเนาะ เหมือนจะเป็นเลขเลยเด้ หกอะไรสักอย่างน่ะเหมือนเลขสามตัวสองตัวนะคะ ตรงนั้นนะคะเป็นก้อนเมฆตรง ตรงข้างบนนะคะ คือจังเป็นเลขล่ะ คือจังหกเจ็ดนะ หรือหกอะไรสักอย่าง นะคะเนาะเห็นไหม เนาะค่ะน่ะ เจพัดบ่าวเสเพิ่นไปหอดปุ่นแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะบวกมาเบิ่งเลขเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะได้เวลาสมมาภาควนแล้วนะคะที่เฮาจุดธูปตัวเลขไว้ เจพัดก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ พา เอฟ ซี ทุกคนมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเลขนี้ มันใดตัวใดจังใดเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะกราบอธิษฐานขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะองค์ปู่องค์ พระพุทธรูปนี่เนาะค่ะเนาะ เฮากลับมาเบิ่ง ว่าเลขธูปเฮาใดตัวใดแล้ว นี่เด้อค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ สองตัวเนาะค่ะเนาะได้แล้วเนาะค่ะเนาะเห็น เจพัดจะบ่เว้าเด้อค่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา จะบ่เว้าว่าตัวใด เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ จะบ่เว้าเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ตัวที่สามจะเป็นตัวอย่างเนาะ กะน่าจะเดากันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เจพัดจะบ่เว้านะคะ ว่าตัวใดเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งเอา เนาะค่ะนี่เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ
ครับถ้าเฮากับตอนนี้เฮาจะเข้าไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับเด้อ
อุ้ย
ว่าจะได้ตัวใดนะครับไปเบิ่งนำกันนะครับ
เลขดังเพิ่นสิบ่ เลขดังเพิ่นสิบ่สุยมาใส่ตัวนี้บ่เนาะ
ได้ตัวใดล่ะเจพัด
งามคัก จะเบ้าจะเบ้าเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ครับ
เหยียบน้ำมันนั่นเด้อ
เอฟ ซี นะครับเบิ่งนะครับ
โอ้โห
เห็นกันนะครับ
ชัดงาม
เห็นนะครับ
ชัดงามจุดอยู่บ้านบ่งามบ่ชัดแบบนี้เด้ แม่จุดอยู่บ้านบ่ชัดแบบนี้เด้ อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ
นะครับเบิ่งเอานะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับ
ดูเอานะคะ จริงๆนะคะตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก สมัยสมัยก่อนนี่ช่างเพิ่นมาสร้างตรงนี้เพิ่นถือเลขสามตัวตรงๆนี่บ่อยครั้งนะคะ
ครับมันมาสร้างอยู่นี่นะครับ
แมนเพิ่นได้เลข
เพิ่นออกมาบอกนะครับ
แมนเพิ่นได้เลขเพิ่นได้เลขตลอดเลยเพิ่นที่ว่าสร้าง สร้างที่เพิ่นมาสร้างอยู่ตรงนี้นะ
ครับเพิ่นมานอนอยู่นี่นะครับเพิ่นมานอนสร้างอยู่นี่นะครับ
อืมเพิ่นมานอนอยู่นี่เพิ่นมานั่งสร้างอยู่นี่เพิ่นได้ได้ได้โชว์กันแบบ เพิ่นได้สามตัวตรงๆเลยได้ได้หลายได้ต้องงวดต้องงวดหลายตัวหลายครั้งด้วย นี่
นะครับ
เนาะค่ะเนาะ
นะครับเห็นแล้วนะครับสาธุสาธุสาธุ
เห็นแล้วนะคะ สาธุสาธุ
ออกตัวนี้ตรงๆเด้อปูเด้อให้ชื่อเสียงโด่งดังเด้อปู
สาธุ ออกตัวนี้เด้อปูเด้อ
ให้ได้หูจัก
สาธุสาธุสาธุ เนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นเลขถูก
เอฟ ซี นะครับ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอนะครับนะ
ค่ะ จะแคปหน้าจอนะคะ
นะครับ
ชัดมากเลย
นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ
สถานที่นี้เป็นเป็นวัดป่าเด้อค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท้ายวัดนะครับนี่นะ
ตอนนี้ อยู่ไทยวัดเจพัดกับมาไทยย่ามมือแรงเนาะเพราะว่ามันจังค่อยบ่แดดว่าสั่น
จุดนี้เพิ่นก็สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับจุดนั้นก็เพิ่นก็สร้างพระเอราวัณนะครับ
จ้า ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วตัวเลขชัดสวยงามมาก
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขที่เฮาเสียงไทยขอมือนี้เนาะค่ะ ธูปอันนี้เจพัดจุดอยู่บ้านเจพัด เจพัดจุดอยู่บ้านบ่บ่ชัดขนาดนี้เลยค่ะแต่ว่ามือนี้ชัดคักเข้มแห้ง ชัดคักค่ะ อุ้ย
จะบ่ได้เว้านะครับว่าตัวใดนะครับ เอฟซีเบิ่งเอานะครับเด้อ
จ้าเบิ่งเอา เพิ่นบ่ให้เว้า เพิ่นบ่ให้เว้าเนาะค่ะเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าตัวใดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นสาน้ำที่เป็นหนองน้ำที่เจพัดว่าเจพัด แต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะค่ะจมน้ำอยู่ตรงนี้เนาะค่ะตรงนี้นี่ตะกี้เป็นสาขึ้นมาหอดผีเลยค่ะตรงเนินตรงนี้ที่เพิ่นถมลงไปนี่เพิ่นว่าจะสั่งแต่ว่าบ้านใดสางเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็สียาวมาทางนี้เด้อค่ะสาน้ำแต่ว่าตรงนี้ป่าบัง เนาะค่ะเนาะนี่ก็ให้เบิ่งกัน เจพัดบ่ได้ไปไกลเจพัดซุ่มไกลๆนี่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละเป็นสาน้ำเป็นน้องน้ำ สาน้ำที่เจพัดบ่อยฟังว่าเจพัดเคยเคยจมตอนเป็นเด็กน้อยอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ นี่เนาะค่ะ นี่ตรงนี้เพิ่นจะถมไว้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นน้ำเด้อค่ะออกไป ออกไปมุมทางนั้นก็จะเป็นน้ำตรงนี้เพิ่นถมเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าจะสั่ง เกาะตรงนี้เนาะค่ะเนาะ สั่ง ช้างเอราวัณ พระอินทร์เนาะค่ะอยู่ตั้งเทิง ค่ะนี่ก็เป็นคลิปที่เจพัดได้มาขอจุดธูปขอตัวเลขโชคลาภจากปู่เนาะค่ะเนาะ จาก พุ่มตรงนี้เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาพุ่มที่เพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ กะตัวเลขก็คือที่ท่านผู้ชมเห็นล่ะค่ะเจพัดก็จะบ่บอกเนาะค่ะว่าตัวใด ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะค่ะเลขธูปเนาะค่ะเอามาจุดธูปเสี่ยงทายค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ